สวัสดีครับวันนี้พาชมสินค้านะครับที่ร้านนะครับผม หลังจากที่ ลงคลิปนะครับมีแต่คอนเสิร์ตนะครับหมอลำลูกทุ่งแล้วก็คอนเสิร์ตลีโอไป วันนี้มาชมสินค้าที่ร้านนะครับผมอยากได้อะไรทักทายกันเข้ามาได้ครับอันนี้เป็นดอก Eminence นะครับ มีมี Kappa และ Delta นะครับเป็น Eminence Kappa Delta Kappa สิบ เอ นะครับ แล้วก็ Delta สิบ เอ นะครับผม ไมโครโฟนนะครับจะมีมิกเซอร์นะครับก็มีหลายตัวนะครับผม ตู้ลำโพง เจ บี แอล แบบสามทางนะครับนี้เป็นชุดตู้เบสนะครับผม ตู้เสียงกลาง เอ็ม ที หนึ่งศูนย์สองครับเสียงดีครับ ส่วนตัวนี้เป็นตู้เบสนะครับ เอ็ม ที หนึ่งหนึ่งแปดนะครับเหลือสี่ใบ พวกสินค้าบอร์ดไฟนะครับบอร์ดไฟก็มี ทั้ง ดับเบิล สองร้อยนะครับแล้วก็ตัวยูโรไลท์นะครับ ไฟพาไฟวอร์มบีมสองสามศูนย์นะครับตู้เสียงกลางก็มีนะครับผม อ่าเครื่องดนตรีนะครับ ตู้แอมฮาเก้ยังซีลไว้นะครับเพราะว่ามันฝุ่นเยอะนะครับผม ตู้ อ่า Fender นะครับ แล้วก็ตู้แอมเบสนะครับมีมีหลายตัวนะครับ อ่าดูไปนะครับผม มีกลองนะครับ มีกลองมี rack อ่าบีมสองหกศูนย์บอร์ดไฟสองศูนย์สี่แปดก็มีนะครับผม ต้องการตัวไหนครับ ลำโพงแซดซาวนะครับผมอยากฟังเสียงมาที่ร้านได้นะครับผม ระบบฟงระบบไฟเรามีครบนะครับ หรือนะครับอยากได้เครื่องดนตรีนะครับมาเลยมีให้เลือกเยอะนะครับผม อ่าบีมสองหกศูนย์ ที เอ็น พี นะครับ เอ็ม เอ เจ แอล ห้าพัน เอส นะครับตัวละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท Master นะครับ Master ตัวละ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ เลือกชมได้นะครับผม มีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ร้านของเรานะครับ อ่าชมนะครับผม